ค่ะ
ช่องวันนะครับได้ขนกองทัพนักแสดงนะฮะไปบุกภาคอีสานนะครับนำโดยพี่ป้อง ณวัฒน์พระเอกจากตะวันตัดบุรพาพร้อมด้วยสามสาวจากสงครามนางงามนะฮะเบญ เรวิญานันท์กวาง ดาริน แล้วก็อาย วราไพลินนะครับเดินทางไปพบปะกับแฟนๆช่องวันกันอย่างใกล้ชิดที่จังหวัดอุดรธานีครับ
นี่ไงการเดินสายนี่นะคะ ต้องเรียกว่าใกล้ชิดกันจริง ๆ คือบุกตลาดเลยอ่ะพบกับแม่ค้าหรือว่าคนที่ไปรอที่จะเจอนักแสดงเหล่านี้นี่นะคะ
ฮะ
กันอย่างใกล้ชิดกระทบไหล่กันเลย
ครับ
คือการเดินสายครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อการไปอัปเดตข่าวสารใหม่ๆของช่องวันด้วยให้แฟนๆเนี่ยได้ทราบนะคะ
ครับผม
รวมไปถึงกิจกรรมล่าสุดค่ะ ที่เราจะเฟ้นหาสาวงามจากทั่วประเทศ เพื่อร่วมเป็นนักแสดงหน้าใหม่นั่นเองนะคะ กับกิจกรรมสงครามนางงาม The Casting Project ด้วยค่ะ
นี่นะฮะนอกจากจะไปกระทบไหล่แล้วนี่ไปตามสถานีวิทยุท้องถิ่นของจังหวัดอุดรธานีนะครับพูดคุยกับเหล่าบรรดาดีเจก่อนที่จะขึ้นรถแห่ไปรอบตัวเมืองให้แฟนๆได้ชมกันด้วย
ค่ะ นี่จริงๆก็แวะหลายคลื่นด้วยเหมือนกันนี่ขึ้นรถแล้วนะคะ
ครับ
พอขึ้นรถแห่แบบนี้อ่ะก็ทักทายคนที่
ต้องนางงามต้องโบกมือเหรอฮะ
อ่ะถูกต้องสิคะ
เดี๋ยวผิดคอนเซปต์ใช่ไหม
อันนี้แหละค่ะยิ่งยิ่งถ้าเจอเด็กยิ่งต้องทำหน้าอ่อนโยน
อย่าอย่าให้กล้องตัดมาหน้าคุณเดียมากว่าหน้าอ่อนโยนเป็นยังไง
ไม่ต้องต้องให้หน้าคุณมากกว่าว่าคุณชอบยิ้มอ่อน ทำทำหน้ายิ้มอ่อนๆแบบนั้นนี่แหละค่ะ นี่แหละเขาก็เดินสายขึ้นรถกันแบบนี้ขึ้นรถแห่นะคะโบกมือทักทายให้กับคนที่อยู่ในจังหวัดนั้นนะคะ
ฮะ
หลายๆ คนถ้ารู้จักนะก็จะโบกมือกลับทักทายเหมือนกัน
อ่า
แล้วเราก็จะไปปิดท้ายกันค่ะ ที่ถนนคนเดินอุดรธานีที่เห็นไหมคะ ดูจากภาพ แฟนๆเนี่ย
น้องก็สะกิดสะกิดใช่ไหมพี่ป้องพี่ป้อง
รุ่นเล็กรุ่นใหญ่พี่พ่อง
อ๋อเอาพูดไม่ชัดเหรอฮะ
เออ เป็นเป็นแฟนคลับชาวจีนนะคะ
อ๋อ
ก็เนี่ยหลาย ๆ คนทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะคะ เป็นแบบหนุ่มๆ สาวๆ มหาวิทยาลัยก็เข้ามาขอถ่ายรูปด้วยเหมือนกัน
ฮะ
แล้วก็มีการร่วมกิจกรรมตอบคำถามเอาของรางวัลจากช่องวันติดไม้ติดมือกลับบ้านกันไปด้วยนะคะ
ครับผม
นี่ดูสิแฟนๆ เยอะมากนะคะ ดูนะ เดี๋ยวมีพ่อค้าแม่ค้าให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นด้วยค่ะ
ชาวน่ารักมากนะครับ แล้วก็วันนี้พูดเลยว่านอกจากน่ารักแล้วอร่อยด้วยนะครับ เพราะว่าเรามาเดินที่ถนนคนเดินอาหารตึมทั้งเส้นเลยนะครับ แล้วก็มาก็ได้โปรโมทโปรเจกต์ใหม่นะครับ
ใช่ค่ะ สงครามนางงามนะคะ The Casting Project ค่ะ
โปรเจกต์นี้นะคะเป็นการเฟ้นหานักแสดงหน้าใหม่ค่ะ ที่จะมาร่วมเล่นสงครามนางงามในซีซั่นสอง ซึ่งครั้งนี้นะคะเป็นเปิดเป็นรอบที่ สาม ซึ่งมาที่เอ่อภาคอีสานค่ะ แล้วก็มา cast เอ่อมาค้นหานักแสดงกันที่จังหวัดอุดรธานีคือเซ็นทรัลนั่นเองค่ะ
ก็เวลามาอุดรทุกครั้งก็สนุกครับเพราะว่าทุกคนเป็นกันเองนะครับคนที่มาเล่นเกมก็จะเฮฮาจะแบบมีเขาเรียกว่าโต้ตอบเราได้สนุกดีครับอาหารก็มาแจกผ้ากันเปื้อนให้กับแม่ค้าแบบนี้แบบนี้นะฮะบางคนก็ทักเลยนะบอกผู้หมวดมาเอง
ก็แน่นอนค่ะ ทุกคนก็จะไม่ได้เรียกชื่อเรา ทุกคนจะเรียกชื่อในละครกันหมดนะคะ พี่ลูกโซ่ พี่บีบี พี่หมอเอยอะไรอย่างนี้ ก็น้องๆน่ารักมากเดินไปเดินมาก็เรียกชื่อแล้วก็ขอถ่ายรูปกันตลอดทางเลย ตั้งแต่เราเดินออกมาลงมาจากรถตู้เนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าน้องเขาไม่ยืนรอพวกเรานะคะ น่ารักมากก็ร่วมเล่นเกมแจกของรางวัลกันสนุกสนานมากค่ะวันนี้
นี่เป็นยังไงคะเหล่านักแสดงเขาประทับใจขนาดไหน เรียกว่าเดินสายพบปะแฟนๆเนี่ยยังได้รับการตอบรับที่ดีขนาดนี้
ครับ
บอกเลยว่าบรรยากาศการรับสมัครสาวสวยในโครงการสงครามนางงาม The Casting Project ในวันเสาร์ก็คลึกครื้นไม่แพ้กัน เพราะว่าที่นั่นนี่นะคะมีหนุ่มอีสานตัวจริงอย่างโตโน่มาร่วมกิจกรรมด้วย
อืม นี
ส่วนภาพบรร่ยากาศเนี่ยนะจะเป็นยังไงเรียกว่าต้องติดตามชม
เธอเป็นนางฟ้า
นอกจากนี้ก็ยังมีรุ่นพี่จากละครสงครามนางงามเบญ เรวิญานันท์หรือลูกโซ่และอาย วราไพลินหรือบีบีที่มาคอยให้กำลังใจพร้อมแนะนำเคล็ดลับและแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสาวๆผู้เข้าสมัครพร้อมด้วยหนุ่มโตโน่ ภาคินจากละครหัวใจมีเงาที่มาสร้างสีสันพร้อมมอบความสุขทางเสียงเพลงให้กับแฟนๆชาวอุดรธานีได้สนุกสนานและถ่ายรูปกระทบไหล่อย่างใกล้ชิดเลยล่ะค่ะ
วันนี้คือคึกคืนมากค่ะ สนุกสนานมาก แล้วก็คนเข้าประกวดก็น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ
น้องๆทุกคนนะคะ สวยทุกคนเลยค่ะ
นี่ก็ดีใจครับ ดีใจที่คือก็ไม่เคยมากับสงครามนางงาม ไม่เคยมาดูเขาประกวดมาอะไรเงี้ย ก็สนุกดีครับแฟนๆที่อุดรก็เยอะแยะเลย อบอุ่นมากครับ ผมว่าสวยนะ มีสวยๆเยอะเลย แล้วก็ได้ยินว่าภาคนี้คนมาสมัครเยอะที่สุดเลยนะครับ ให้การตอบรับที่ดีมากๆ ก็รู้สึกดีใจ
เบนนี่จะมีน้องๆมาขอถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ก็จะให้คำแนะนำว่าอย่าตื่นเต้นนะ จะบอกน้องตลอดเพราะว่าถ้าตื่นเต้นมันก็จะแสดงออกมาไม่ดี มันก็จะดูเกรงอะไรเงี้ยค่ะ
ภาคอีสานนะคะ คนเยอะแล้วนะคะ ยังไงเนี่ยภาคเหนือต้องอย่าให้น้อยหน้าเขานะคะ ยังไงก็ต้องมากันเยอะๆเลย
ซึ่งเบนก็จะไปด้วยนะคะ ก็อยากจะเจิญจวนปอแม่ปีน้องกูคนนะเจ้า แล้วก็สาวๆเจ้าเจียงใหม่นะเจ้าขึ้นมาสมัครกันนักๆนะเจ้า เจอกันวันที่ สาม ตุลาคมนะเจ้า ตีเซ็นทรัลเฟสติวัลเจียงใหม่ มากันนักๆนะเจ้า
ที่เชียงใหม่เนี่ยจะมีทั้งไนกี้ทั้งเจดแล้วก็กันเดอะสตาร์นะครับจะไปดูแลให้ความอบอุ่นกับสาวๆเชียงใหม่นะครับ
สวยเป็นที่หนึ่งงดงามที่หนึ่งเสมอ